แวบผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านนิ่งสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่แน่นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส อยู่ใสจ้า สาส่งสายตาจนแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องคืนหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็น แต่สายกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟลอน สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาป้อนวันนี้นอน้องหัวใจลอยคือพอแต่คน ยังบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องคือสั่นยังบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องคือสั่นสั่นลงเบิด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 มาหาสบายในเรื่องผ่านวันพี่มาละบุญใจส่องมาหาวาสนาเฮาโน้น้องก็ส่องนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังสาพลาของเฮามันด้อยอายได้ไปลอยลอยถึงนางลอยคอยหางหอยบ่คือตัวอากไอจังมากไอจังสอนนางอีกแม่เจ้าที่อ่อนตอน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  ที่เศร้าลงคือเมื่อบานก็ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แห่งไหวบ่นอนนี่คือมันหอนน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยน้องคอยผู้อีกขึ้นมาสู่แจงใจมาเด้ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายแล้วบ่หวังไว้เด้อลาลืมอายฝ่ามาพาความเป็นสีสะเกตบ้านน้องว่าห่างบ่ไหลลางแม่นหักใจใจเป็นพี่น้องกันสิหาอาศัย ไม่มาทำใจก่อนเพียงเป็นคนเอาบ่ได้อายมาเด้อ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 บ่อายมาฟังมองแม่นอ้อน้องอย่าใจดำกับนางเอกน้อยเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเดินคืนคงใจให้คืนคง ให้คืนคง เฮลโลอามาเดียว
ขอเพลงเนี่ย
เพลงหยังจ้า
ผู้ใดอ่ะ
อามาเดียว
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับ
เห็นกันอยู่เสมอ
แม่น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งดิ แม่ห้างว่ามี
แม่ห้างยัง
มีแต่ผู้สาวซ้ำน้อยครับพี่นี่ครับ
ตัวหน่อยก็โมย
นั่งขังนั่งเบียร์ไปเลยเดี๋ยวบอกน้อยๆเสียได้ก็ไม่ กูขึ้นพ่อบอกอยู่นั่นดิเห็นบอกน้อยๆเนี่ยขึ้นพ่อบอกอยู่อันอันอำเภอกันทะลักไหม บอกว่ายางสื่อทางในกูดีๆไหม ยางก็ปัดมือเบิดขึ้นจะมาเอาแห้งใส่มายางเหมือนคือกันนี่แหละ โอ้กูขันนะประมาณคนทะลักเอออำเภอกูขัน มองรถติดที่ตม หาโน้ตเจอหรือยังอาจารย์ถ้าหายังไม่เจอผมจะแก็บของก่อน
อาจารย์ก็เพลงไปแล้ว เพลงไปเรื่อยๆ
<laughs> เออ
พี่น้องค่ะฝากผลงานเพลงใหม่เด้อค่ะเด้อวันที่ยี่สิบหกนะคะผลงานเพลงยืนหนึ่งมันเขายืนเมามันน้องค่ะ
เอา
ปล่อยเวลาเก้านาฬิกาค่ะวันนี้ไปถ่าย เอ็ม วี มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะ
และค่ะวันที่ยี่สิบสี่นะคะเด้อผลงานเพลงของพี่วัดศิวดลค่ะผลงานเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นไห้
ยังอีก ผู้ใดเป็นนางเอก
โอ้ยก็ต้องหนูแหละเนาะ
ฮะ
ผู้นี้ล่ะ
โอ้ย เอาว่าแฟนสิเป็นไห้
ถามเบิ่งเด้อค่ะว่านางเอกกับพระเอกสิลงโตกันจังใด
พูด เขาใครก่อนลงทางเมียเขา โอ้ย
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโบแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโบสิบก็โหดมาชอบคือคักแท้น้ออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสี ขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ ละนา เฮ้เฮ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายนุ่งใส่แบบสบายนุ่งเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงเสียนนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พ่อคนรูปหล่อโอ้ย ลืมหัวเสียบลืมหัวเสียบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบโอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบลืมหัวซิบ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  โอ้ ละนะลืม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 หัวซิบลืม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 หัวซิบลืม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 หัวซิบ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  เป็นตาได้เกิดวะ เฮ้เฮ้ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบก็หุ่นมาชอบก็คักแท้น้ออายจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นหายแท้น้อ โอ้ ละนา เฮ้เฮ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายนุ่นสีแบบสบายลูกเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พวกคนรูปหล่อ ลืมหัวซิบลืมหัวซิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบโอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบลืมหัวซิบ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  โอ้ ละนา ลืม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 หัวซิบ ไปกันลงว่าไป เฮ้เฮ้ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ บ้านแดนเซอร์ไหม้
โอ มัน
เป็นตาได้เกิดมาเนาะ
<laughs> อ่ะมาอุ๋งอิงมาตอนนี้เรามา เปิดไฟให้หน่อยจ้า อยากเห็นพี่น้องทางอำเภอโคกโพชัย พี่น้องทางส้นทางแก่งคอพี่น้องทางมันจ่ายคีรี
ให้คลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
หวานหวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวาน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถามมือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบานแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแพนสิบเอ็ดให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนเมาไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ